สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้องเบิดทุกคนเนาะ สู่หม่องสู่บ่อนนั่นแหละพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวโอลิก็ยังบ่ได้ออกไปไสพี่น้อง มาปั่นข้าวเนาะ เสียงดังปืดๆ ปืดๆ อยู่ เขาเจ้าเวลาปั่น ข่อยก็มาขนข้าวให้เขาเจ้าปั่นนะ เป็นมื้อซำนาก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าแล้วแล้วภารกิจปีนี้ ปากกะแหบแน่เด้อพี่น้องเนาะ มื้อวานนี้พี่น้องเนาะ หลังจากที่มีบ่าวไทยว่าซั่นซะเนาะ ทางอ้ายฝั่งไทยแหละ เพิ่นได้มาหาผู้สาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาซื้อทองให้ผู้สาว เป็นทองเครื่องบาทเนาะพี่น้องเนาะ จนเฮ็ดให้กระแสสาวลาวบ่าวไทยนี่ ดังอีกครั้งว่าซั่นซะ คอมเมนต์ก็จะมีสองง่ามสองแง่มพี่น้อง สองง่ามสองมุม บางคนก็ว่ายินดีนำ บางคนก็ว่าอันหนุ่มไทยคือโง่แท้ เพิ่นว่าจั่งซั้นจั่งซี้ บ่าวโอลิก็สิออกมาว่าบัดนี้พี่น้องเนาะ บ่าวโอลิว่าน่ะ อันผู้บ่าวฝั่งไทยน่ะ อ้ายเพิ่นน่ะ เพิ่นแฮ่งคึดคัก อายุเพิ่นแฮ่ง 60 แหละ พี่น้องเอ้ยเนาะ การเฮียนฮู้เพิ่นแฮ่งเก่งกว่าเฮาอีก อย่าสิเว้าว่าเพิ่นโง่จั่งซั้นจั่งซี้นะพี่น้อง ความจริงน่ะ เพิ่นต้องการสิให้ผู้สาว เพิ่นต้องการสิให้ไผ เพิ่นก็ซื้อให้ เป็นน้ำใจของเพิ่นหั้นนะเนาะ เป็นน้ำใจของเพิ่น ก็มี FC บางคนก็บูลลี่เนาะพี่น้องเนาะ มาขออนุญาต FC บางท่านเพิ่นก็บูลลี่นะพี่น้อง บูลลี่เรื่องหัวโล้นแน่ แล้วก็ใส่วิกผมแน่ อันนี้ก็บ่าวโอลิก็ว่าบ่อยากให้บูลลี่กันปานใดพี่น้องเนาะ เพราะว่าต่างแต่ละคนน่ะ เบิ่งที่ภายนอกเบิ่งบ่ได้ดอก รูปลักษณ์ภายนอก จิตใจดีก็พอแล้วเนาะ จิตใจดี ผู้ที่เพิ่นคอมเมนต์บูลลี่กันน่ะ หล่อเท่ส่ำใดก็บ่ฮู้ ก็ยังบูลลี่กันหั้นนะ สังคมซุมื้อนี่นะ มันไปฮอดไสแล้วหั้นนะ สังคมซุมื้อนี่บ่สมควรสิบูลลี่กันเนาะ เอ้า อีหยังตก แล้วก็อีกอย่างก็บ่อยากให้ดราม่า ดราม่าหลาย ดราม่าว่าสาวลาวไปตั๋วต้มบ่าวไทย บ่าวโอลิสิว่าจั่งซี้พี่น้องเนาะ สิตั๋วต้มหรือว่าบ่ตั๋วต้มก็เพิ่นจนได้มาเห็นหน้าเห็นตากัน เห็นเฮือนเห็นซาน เห็นหม่องอยู่ บ่อนอาบน้ำว่าซั่นซะ เห็นฮอดบ่อนอาบน้ำพุ้นแหละ เห็นห้องน้ำห้องใน เห็นเบิดซุบ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เห็นบ่อนอยู่บ่อนนอน เพิ่นจั่งได้ลงมือแบบซื้อของฝากของต้อน ก่อนเพิ่นกลับบ้านไปพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้คือกัน นั่นทางทีมงานก็ว่าเพิ่นซื้อหมั้นบ่หรือว่าจั่งใด หมั้น คำว่าหมั้น ทางลาวเฮานี่น่ะ บ่ได้มีหมั้นได๋ เว้าอีหลีนะ เว้าอีหลีว่าบ่มีหมั้น บ่เคยแบบมีงานหมั้นงานหยัง แบบมีของไปฝากไปต้อนก็คือฝากต้อนธรรมดา บ่ได้หมั้น จักแม่นหยังเป็นหมั้น หมั้นคือหมายไว้ แม่นบ่ หมายไว้ หรือว่าข้อผูกมัดนี่แหละเนาะ แต่ว่าทางอ้ายเพิ่นก็ว่าบ่ได้ผูกมัด มีแต่ว่าให้โอกาสผู้สาวได้โอ้ได้ลมกันเบิ่งก่อน เพราะว่าผู้สาวเพิ่นก็ 40 ปี บ่าวก็ 60 พี่น้อง ก็อายุก็บ่ได้ลื่นกันปานใดนะจ๊ะ บ่ถึงขั้นอันนั้นเนาะ แล้วก็ที่เห็นหน้าเพิ่นเศร้าๆ นะพี่น้อง เพิ่นก็มีเรื่องในใจแหละ เรื่องในใจ เรื่องในใจบางเรื่องเนาะ บางเรื่องนะเพิ่นก็เว้าบ่ได้นะจ๊ะ เพิ่นก็เว้าได้แต่กับอันทีมงานหรือว่ายูทูบ เว้าได้อยู่กับซุมเฮาหั้นนะ เพิ่นก็เว้าได้อยู่เรื่องบางเรื่อง แต่ว่าเพิ่นก็บ่สามารถเว้าสู่ผู้อื่นและเว้าหลายได้ในคลิปได้หั้นนะ เพิ่นก็มีความในใจ แต่ว่าเรื่องทองเรื่องอีหยังนี่ก็คือเพิ่นเต็มใจแบบว่า เต็มใจให้ด้วยความที่เพิ่นเคยคุยกันในโทรศัพท์ แล้วก็ซัพพอร์ตความรู้สึกกัน เพราะว่าทางอ้ายเพิ่นก็เคยอกหัก แล้วก็ทางเอื้อยเพิ่นก็เคยอกหัก แล้วเลยเพิ่นพบพ้อกันในเฟซ แล้วเลยเพิ่นแชทหากัน แชทหากันแล้วล่ะ เข้าใจกันว่าซั่นซะ ก็เลยอ้ายเพิ่นได้มา ก็ถือโอกาสซื้อของให้เป็นกำลังใจว่าซั่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ถึงขั้นว่าหมั้นหมาย ก็อาจจะเป็นข้อผูกมัดเล็กๆ น้อยๆ เพื่อได้คุยกันต่อไปนะ ต้องเข้าใจตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็มีอันช่องไทยบะ อันก็เอาไปหลิ้นคือกันข่าวนี้ก็เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ว่ากันพี่น้อง บางช่องบางนั่นเพิ่นก็ออกมาเตือน ออกมาเตือนบ่าวไทยว่าระวังสาวลาวหลอก มันก็มีทั้งผู้หลอกผู้บ่หลอกแหละพี่น้องเนาะ บ่ว่าคนประเทศใดดอก ว่าชาวลาวหรือว่าชาวไทย หรือว่าบ่าวลาวบ่าวไทย มีเบิดคนตั๋วนะ แบบจักไผสิตั๋วน้อยตั๋วหลายนั่นก็บ่ได้ฮู้ แบบแต่ละประเทศว่าซั่น แต่ละคน แต่ละประเทศ แต่ละหมู่บ้าน มันก็ต้องมีแหละ คนที่ตั๋วกับคนบ่ตั๋วเนาะพี่น้องเนาะ มีผู้ดีผู้บ่ดีว่าซั่นซะ โอ้ หัวหยองแล้วพี่น้องเนาะ หัวหยองแล้ว เขาแนวคนเขากำลังขึ้นมา ไปหัวหยองแน่หน่อยหนึ่ง เลยเห็นหมู่ในเฟซส่งมาให้เบิ่ง มีคลิปผู้หนึ่งเพิ่นออกมาเว้าเตือนบ่าวไทยนะพี่น้องเนาะ ก็เลยอธิบายให้เพิ่นฟังว่าซั่นซะ เพิ่นเตือนไว้ก็เป็นการดีอยู่เนาะ เตือนไว้ก็เป็นการดี เพราะว่ามันต่างคน แต่ละคนนะมันมีทั้งผู้ตั๋วผู้บ่ตั๋วนะ ก็ต้องมีสติในการคุยผู้สาวก็ได้ คืออ้ายอันผู้เพิ่นมานี่ ถึงเพิ่นหน้าตาสิเศร้าอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็มีความเต็มใจ มีความจริงใจอยากซื้อให้ทางด้านผู้สาวนั้น ก็เป็นสิทธิ์ของเพิ่นเด้พี่น้องเนาะ เพิ่นมีความตั้งใจอยากซื้อให้ เพิ่นอาจสิคุยกันมาก่อนแล้ว ก่อนเพิ่นสิมาก็บ่ฮู้ อันนี้ก็ได้ ทางทีมงานเฮาก็เนาะ คือว่าเพิ่นมาเห็นว่าเพิ่นนี่ต้อนรับอย่างดีเด้อพี่น้องเนาะ ก็คือเพิ่นใจดีเด้ อัน FC เพิ่น FC อันที่ว่าเพิ่นมานี่ เพิ่นใจดีอีหลี เพิ่นเลี้ยงข้าวทีมงานเฮาซุมื้อน่ะ คันไปน่ะ ซื้อสู่กิน ก็ถือว่าเพิ่นใจดีอีหลีเนาะพี่น้อง ใจกว้าง ว่าซั่นซะ ใจกว้าง แบบว่าไผอยากถ่ายคลิปก็ให้ถ่ายหมดทุกคน บ่ได้อันนั้นเองนะ บ่ได้อยากอายว่าซั่นซะ บ่ได้อยากอายอันกล้อง ถ้า FC บางคนเพิ่นมาเพิ่นก็อยากอายกล้องแน่ก็มีได้พี่น้องเอ้ยเนาะ FC บางคนน่ะ ก็แล้วแต่บุคคลนั่นแหละ แต่ว่าก็บ่ให้เว้าไปหลายพี่น้อง บ่ให้บูลลี่กันหลายหั้นนะ จักหน่อยผู้เพิ่นสิมาอีกนะ ผู้เพิ่น บางคนเพิ่นอยากมาเด้ เพิ่นอยากมา แต่เพิ่นบ่ให้ถ่ายเด้อบัดนี้พี่น้อง คันจักหน่อย FC สิบ่ได้เบิ่งได๋ บ่ได้เบิ่งแบบว่า FC มาหาผู้สาวแล้ว ยูทูบเบอร์บ่ได้ถ่ายแหละ FC ก็บ่ได้เบิ่ง ย้อนว่าอันมีแต่คนบูลลี่แหละ เลยเพิ่นย้านเพิ่นบ่อยากถ่ายหั้นแหล้ว ย้านเพิ่นอุกนะ ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะ ให้เข้าใจนำกันนั่นแหละพี่น้อง บางคนก็ว่าเบิ่งหน้าอันผู้บ่าวแน่ ผู้สาวน่ะยิ้มอยู่ ผู้บ่าวหั้นติหน้าเศร้า หน้าเศร้าอยู่พี่น้องเนาะ หน้าเศร้าก็มันมีเหตุผลบางอย่างของเพิ่นนั่นแหละ เพิ่นบ่สามารถบอกได้ในกล้อง มีตั้งแต่บอกทีมงานเฮา แต่ว่าบ่แม่นเรื่องที่เพิ่นซื้อทองใน เรื่องเพิ่นซื้อทอง เพิ่นซื้อให้ด้วยความเต็มใจ เพิ่นซื้อให้ด้วยความฮักแพง ฮักแพงบ่ว่าในฐานะใดก็ตามพี่น้องเนาะ มีความฮักแพงกัน เพิ่นเลยซื้อให้ ก็ดีได้พี่น้องเนาะ การที่เฮาเฮ็ดคลิปแบบนี้น่ะ มันก็เป็นข้อดีอยู่ เพราะว่า FC เพิ่นมาเที่ยวก็บางคนเพิ่นก็มาในฐานะอันแบบ FC เพิ่นบ่ได้มาในฐานะแบบผู้บ่าว ว่าซั่นซะ บางคนว่าเพิ่นมาแล้วสิในฐานะผู้บ่าวโลด บ่แม่นได้พี่น้องเอ้ย มีทั้งอันฐานะผู้บ่าวและก็ฐานะ FC การไปเยี่ยมไปยามกันน่ะ บ่ถึงขั้นว่าสิมักแล้วสิไปโลดน่ะ บ่แม่น เพิ่นก็ต้องได้คุยกับผู้สาวก่อน ก่อนเพิ่นสิไปยามน่ะ เนาะ ทางทีมงานเฮาก็บ่แม่นสิพาไปโลดได้ บ่แม่นสิพาไปทั่วทีปโลดหั้นนะ แต่ว่าผู้สาวแต่ละคนก็ เวลา FC ไปยามก็ต้องได้ต้อนรับหั้นแหละพี่น้องเนาะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนเปิดใจเองว่าซั่นซะเนาะ เป็นคนอยากเปิดใจ อยากเปิดใจเฮาก็ต้อง ຮັບເບິ່ງກ່ອນວ່າ FC สิเป็นจั่งใดหั้นนะ บ่ถึงขั้นว่ารับมักได้พี่น้องเอ้ย รับแบบต้อนรับแขกบ้านแขกเฮือน แขกเพิ่นมา เฮาก็ต้อนรับ เฮาก็ต้อนรับเบิดซุคนแบบนี้นะ เอาแม่เนาะพี่น้องเนาะ เข้าใจอยู่บ่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ได้มีหยังหลายดอก ออกไปบ่ทันหมู่ มื้อนี้ก็เลยมานั่งจ่มนั่งเว้าแหน่หน่อยหนึ่ง หมู่ออกไปก่อนแหละ หมู่ออกไปปะ มันคนละบ้านพี่น้องเนาะ บ้านมันก็เป็น 20 โลความไกลกันนะ คนละบ้านก็เลยบ่ได้อันออกไป ว่าซั่นซะเนาะ ถือว่าเป็นเรื่องดีเด้พี่น้องเนาะ ที่เพิ่นมาหากัน มันความสัมพันธ์มันสิดีขึ้น ไทยลาวนะพี่น้อง ถ้ามีอันรักข้ามโขงดุๆ ว่าซั่นซะ ความสัมพันธ์ก็สิดีขึ้นกว่าเก่า บางคนก็ว่า โอ้ พ่อใหญ่นี่มีเมียแล้ว มีลูกแล้ว เพิ่นเคยมีเด้พี่น้อง เพิ่นก็บอกอยู่ เพิ่นเคยมีครอบครัว แต่ว่าตอนนี้นะเพิ่นบ่มี เพิ่นว่า เฮาก็เชื่อเพิ่นแหล้วเนาะ คันเพิ่นรักลูกรักเมียมา เพิ่นคือสิบ่ให้ถ่ายคลิปดอกพี่น้อง เพิ่นคือสิบ่เปิดเผยตัวตนนะ คันรักลูกรักเมียมา โอ้ ลมดีเด้พี่น้องเนาะ เกี่ยวข้าวแล้วลมดีขนาดเลย ไผที่อันรักลูกรักเมียมาแล้วสิเปิดเผยตัวตนจนให้หมู่ถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง บ่มีดอกแบบนั้นน่ะ ก็สิบ่ปานนั้นติคนหั้นนะ เนาะ คือจะว่าแนวใดพี่น้อง FC เบาอีหลีก็ยังเห็นแล้วบ่สบายใจแทน FC ฝั่งไทยปานใดหั้นนะพี่น้องเนาะ ที่เห็นคอมเมนต์บูลลี่ ที่จริงอ่ะ คนบูลลี่น่ะ เป็นคนแบบบ่ฮู้คือกันพี่น้องเนาะ FC เพิ่นบูลลี่น่ะ ที่จริงก็ FC ฝั่งไทยคือกันได้ แต่ว่าก็บูลลี่กันเอง คนประเทศเดียวกันก็บ่ฮู้คือกัน จะเป็นจั่งใด แบบว่าเพิ่นอายุหลายแล้ว ประมาณ 50-60 แล้ว เพิ่นก็อยากมาเที่ยวมาหลิ้นหั้นนะ บ่เชิงขั้นว่าเพิ่นสิมาหาแต่ผู้สาว บ่แม่นถึงขั้นว่าเพิ่นสิมาหาแต่ผู้สาวดอกพี่น้อง เพิ่นก็อยากมาเปิดหูเปิดตา ก็คือครั้งแรกเลยเพิ่นมานี่ บางคนเพิ่นก็มาหลายเทื่อ บางคนเพิ่นก็มาครั้งแรก มาเปิดหูเปิดตากัน เอ้ย เปิดหูเปิดตาพี่น้องเนาะ ในเมื่อเกิดมาแล้ว อายุก็หลายแล้ว จักสิเฮ็ดหยัง ในเมื่อเกษียณวัยอายุทำงานแล้ว ก็มาหาเลาะเบิ่งผู้สาวส่ำน้อยหั้นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละคนก็ต้องคิดไปนั่นแหละ จักสิให้เพิ่นเฮ็ดจั่งใด ก็ดีตั๊วแหละพี่น้อง สิว่าอันหาตีแต่กันบ่ได้พี่น้องเนาะ ก็ฝากไว้นำแน่ แต่ว่าถ้า FC อยากมาก็ยินดีต้อนรับคือเก่าพี่น้องเนาะ FC ทางใดกันเนาะ เพราะว่าอันอายุหลายอายุน้อย ผู้เฒ่าผู้หนุ่มต้อนรับหมดพี่น้องเนาะ เพราะว่าในฐานสิมาในแบบมาพาไปเบิ่งผู้สาวบ่ หรือว่าสิมาให้พาไปเยี่ยมไปยามบ่ ไปเยี่ยมไปยามก็คือในฐานะ FC ก็ได้คือกันพี่น้องเนาะ ยินดีต้อนรับคือเก่าว่าซั่นซะเนาะ ถ้า FC ขี่รถมาเองนี่สิดีพี่น้องเนาะ ดีบ่ใด ดีบ่ว่า FC ง่ายหั้นแหละ เพราะเอารถตัวเองมา เอารถตัวเองมา FC ฝั่งไทยหั้นนะ เอารถตัวเองมาก็ขี่ไปขี่มาโลด บ่ต้องลำบากจ้างรถว่าซั่นซะ เพราะว่าทางทีมงานเฮาเนี่ยบ่มีรถเด้ มีแต่รถจักร ถ้าขี่ก็ขี่ได้อยู่ ซ้อนรถจักรเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็คันเป็นโรคหัวใจเนี่ย ก็หัวใจวายเนี่ยแหละ ขี่รถจักรพี่น้อง มันลมพัดเนาะ ก็บ่ว่ากันตัวนั้นนะ ก็ให้เข้าใจนำกันพี่น้องเนาะ ว่าเป็นหยัง FC จั่งหน้ายุ่งแท้นะ หลายๆ คนก็บ่เข้าใจว่าคือหน้ายุ่งแท้ คือบ่มีความสุขบ่ ลาวก็มีความในใจลาวแหล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่าลาวก็บ่ได้เว้า ลาวก็บ่ได้เว้าออกมา ให้เข้าใจกันนะหั่นเนาะ คนเฮาน่ะ สิให้เว้าหล่อนหลายก็บ่ดีพี่น้องเนาะ ต้องเข้าใจกัน เข้าใจเพิ่น เข้าใจโต ว่าซั่นซะ ก่อนสิบูลลี่กันก็ต้องเอาใจเพิ่นมาใส่ใจเฮา เทื่อ สมมุติว่านะ สมมุติว่าคนที่บูลลี่น่ะ คนที่บูลลี่เรา สมมุติว่าเจ้าเฒ่าเด้ เจ้าอายุ 50-60 ละ เจ้ามา แล้วมีผู้เว้ากับเจ้าเด้ ว่าเจ้าเฒ่า ฮะ แต่สิรู้สึกจั่งใด ในเมื่ออันเจ้าก็อยากหาความสุขให้เจ้า เงินเจ้าเองซื้อของก็สมมุติว่า แล้วหมู่เพิ่นไปเว้า ไปบอกว่าโง่จั่งซั้นจั่งซี้ มันอยากฮ้ายได้คนเนาะ คันเว้าจั่งซั้นน่ะ ข้อยก็ยังคิดอยากฮ้ายแทนเลยนะ คันเว้ากับข้อยน่ะ เนาะ แต่ว่าเว้ากับข้อยบ่เป็นหยังเนาะ เว้ากับข้อย ข้อยบ่อยากฮ้ายเด้ เนาะพี่น้อง เอาพี่น้อง เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวบ่าวอีหลีสิได้ขอตัวเลยพี่น้องเนาะ เดี๋ยวฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเนาะ ก็อดเอาพี่น้องเนาะ บ่บูลลี่กันดีกว่า สังคมสิได้น่าอยู่ขึ้น ว่าซั่นซะ FC บางท่านเพิ่นก็เข้าใจให้กำลังใจเฮา โอเคพี่น้อง ไป ฝากติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อ สบายดี